บทสวดมหาสมัยสวดเอวเมสุตังเอกังสมเยงอุตควาสเกสโวหารติกะปิราวตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงกัญจมันเตหิภิกขุสตเตหิสเพเห้วะอรหันเตหิทัศสหิจารุกะอาตุหิเทวตาเยคุเยนะสนิปติตาหุนเตพระขวัญตังทัศนายาภิกขุสังคันจะอาทากุศลตุนังสุทาวาสกาญิกานังเทวานังเอตตาอโหสิอายังโคพระขวาสเกสุวิหารติกาพิราวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงกัญจมันเตหิภิกขุสตเตหิสเพเห้วะอรหันเตหิทัศสหิจารุกะธาตุ โหิเทวตาเยปุเยนัสันิปติตาหุนเตพระวันตังหัศนายาภิปุสังคันต์จ่าญูณามยังปิเยนัสพะควาเตนุขัสซังกเมยามะอุปสังกมิตวะพระวัตโตสันิเกปตกคาธาพาซายามาติอัตถวตาเทวตาซยาธาปินามาพระวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปัสซ่าเลยะ ปัสสาริตังวาพาหังสัมมินชาย,ยาเอวเมวสุทธาวาสาวาสุเทเวสุอันตรหิตาพระภะวัโตปุระโตปาตุระ,ตร,ะตร,ะตระหังสุอระหุตาเทวตาพระภะวัต อาทะโพตตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทตวาเอกามตังระทั้งโสเอกัมตังทิตาโหเอกาเทวตาพระพโตสัณิเกอิมังคาทั้งอภาสิมาหาสมโยปวานัสสัิงเทวกายาสมมาคตาอาคาตํงหาอิมังธรรมสมยังทกิตาเยวอปราชิตะสร้างขันเตอาทะโพปราเทวตาพระพโตสัณิเกอิมังคาทั้งอภาสิตตตราภิกขาโวสมมาทาทั้งสุจิตังอัตโนอุชุกามังกังโสสารทิวาเนตานิฆเหตวาเอนทริยานิระขันเิ ปันทิตาติอัตโขปราเทวตาพระกุโตสันิเกมังคาทั้งภาสี เจตวาขีรังเจตวาปารีขังอินทังขีรังภูหัจาเมเนชาแต่จารันติสุทาวิมาลาจากขูมัตาสุทันตาสุสุนาคาเตอัตภพปะราเทวตาพระก็โตสัิญีมังคาทั้งภาษีเยเกจิุทางสารังฆาตาเสนเตคมีสันติตอปายะภูมิปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริภูเรสันติตเตอัตคูพระครบาลภคู้อามันเตีเยเยนะภิกเวทัสสุรกาคาตูสุเทวตาสันนิปติตาหุนเตแต ข้าค้าตังคาสนายาภิกขุสังคันจตเยปิเตภิกขเวเห้ทรงอติธรรมัานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภระกัลตานังเอตตาปรมาเยวะเทวตาสเนปติตาเฮสทงเสยยถาภีไม่หังเอตตารหิเยปิเตภิกขเวภเวสันตเตอนาคตมัตฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภระกัลตานังเอตตาปรมาเยวะเทวตาสเนปติตาภเวสสันตเตสยยถาภีไม่หังเอตตารหิอาจิเขษามิภิกขเวเทวะกายานังนามานิกิตติเขษะมีภิ ขเวเทวะกายยาลังนามานิเตศิสัมีภิกขเวเทวะกายยาลังนามานิตังสุนารคัสาดุกรรมนาสิกโรธาภัสิสัมีเตเอวังพันเตติโคเตปิคู่พระวัตโตปัจจตสุสุมภะวายตถาโธจะ สีโรกามโนกัสสามิยถาภูมาตาธาสิตาเยสิตาคิริขภารังปะหิตาตาสัมมาหิตาปุถุสีหาวัสันลีนาโลมาหังสาภิสังภูโนโอทาตมะนาสาสุธาวิปัสสนนามนาวิลาภโยปัญจสเติยตววเนกาภิราวทะเวตาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอัตภปมะกะรงสุตวัพุทธัสสะสะสนังเทสัมปาตุระหูยานังอัมโนสานาทสนังอภเพเกสัตมัทธพุ่งสหัสสังอัตสัตถาริงสัตังเอกสหัสสังอัมโนสานาทสุงอภเพเกสัตมัทธพุ่งทิสัสสภาพุทธะตันจัตสภังอภิญญายะวะวะกิตธวานณจักุมาตตัวมันตยสัทธาสาวเกสัสสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกโว เยวหังกิตเยสามีขิระหีอนุปคัโซสัตสหัสวายาคภุมากาปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตอสัสสิโนโมงธาหมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติวะนางชาสหัสวาเฮมาวตายาคานาตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวะนาวันโตอิสัสิโน มทัมานาพิการมุงพิกู้นางสมิติงว่านางซาตาคิาาสสยาค้านาณาตะวันนิโนอิทธิมันโตสุติมันตวันนาวันโตอิสัสิโนโมทัมานาพิการมุงพิกู้นางสมิติงว่านางอิเจเตโสรัสสะสะหัสายาค้านานาตะวันนิโนอิทธิมันโตสุติมันตวันนาวันโตอิสัสิโนโมทัมานาพิการมุงพิกู้นางสมิธิงว่านางเวสามิตาบัรจัสตายาค้านานาตะวันนิโนอิทธิมันโตสุติมันตวันนาวันโตอิสัสิโนมทัมานาพิการมุงพิกู้นางสมิธิงว่านางกุ ผพิโรราชาไยโคเวคุลักษณนิเวสนังปโยนังสัตตสัทัสรังยาข้านังปเยรุปัสติคุมผูพิโรราชาไยโคโซปัสขสัมมิติงวานังปุริมัจจติสร้างราชาทัตตะรัทวะปัสสะสติคันพันนาธิปติมหาราชายาสัตติโสปุตตาปิตัสสาภาโวินทนามามหาภัยที่มันตัวสุติมันตววันโตวันตอัสัตยนุโมถมานาภิกขามูปีคู่นังสัมมิติงวานังทักขีนันจาติสร้างราชาวิรุลละห้ตับปสสะสติคุ้มพันพาณัธิปติมหาราาชยส์ สิโสปุตตปิตัสสาภาโวยทนามามหาภลาอิธิมันโตทุติมันโตวันนวันโตสัสิโนโมทมานาพิกามุงปิคู่นางสมิติงวะนางปัจจิมัจาริสร้างราชาวิรูปะโคปัสสะสตินาคานาราธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตปิตัสสาภาโวยทนามามหาภลาอิทธิมันโตทุติมันโตวันนวันโตสัสิโนโมทมานาพิกามุงปิคู่นางสมิติงวะนาง ปุตตารันจ่าที่สร้างราชากุเวโรตัดกัตริยติยาข้านางอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตาปิตาสาภาโวินขนามามหาพลาอิทิมันโตัวชุติมันโตววันนวันโตัวสิโนมวทมานาพิกามุงพิฆูนังสมิติงวะนงัง โอริมาทิสังทตาตารถทักิเนนะวิรุห์แห่งโคราชิเมนะวิรุห์กโคคูเวโรตระัทิสังจตตารุเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา่ทัดหัลละมานาทั้งสูวาเนกาปิราวัตเวเตสั่งมายาวิโนทาสะอาคูวันจานิกาสัทธามายาปุเตนทุเวเตนทุวิทปูจวิปุโตสหาจันทโนกามาเซโตจักเิณุขันทุนิขันทุจักปานาโทอกามัญโยจัตเทวสุตโตจัมมาตริจิตตาเสโนจักขันทัพโพนโรราชาชนโนสโพ อาคูปัญจสีโคเจวะเต็มพระโรสุริยวัชชะสเจเจตัญญยจรารานนคันทัพัสสหราชุเภีมอธทามานาภิกามงภิกขุนางสมิถิงวนาธากูนาภาสานาคาเวสราสหัสทัชกากรรมพราสัตระอาคูปายคภาษายาติพิยามุนาทัตระธาตุจัอาคูนาคายาสสิโนเอราวันนงมหานาโคโสคาคาสมิถิงวนางเยนาคาราเชสหัสสารันเต ทิทาทิชาปัขีวิสุทธาจักผู้เวหายาซาเตวานามาชาปตาจิตราสุปนาอิจิเตสนามังอาพยันตานาคราชานมาสีสุปันนัโตเขมมักาสีพุทโธสังหิวาจาฉิปัตถวหยันตานาคาสุปันนาสารามากังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสมุททางสุราสิฟาปัตโรวัสวัสเซเตอิทิมนโตุยสัชโนการักัญชามาห์พิสมะสุราธนเวคัสสะเวปัจจิตเตสุจิตติจาระห้าราตรนุวัจีสหสตังจาริ สุดตานางสัพเพย์เวรอจนามกาสันในหิตวัฒพริงเซนนางราหูพัดฐามุปาขามงสมัญโยธานิพัฒน์แต่เพียงคู่นางสมิติงวันนางอาโุด จาเทวะปาฏาวีจาเตโชวโยตถาขมุงวรุณาวันุนาเทวาสมโมจะยัสสะสหะเมตตากรุณากายิกาอาภูเทวายัสสินโนทัสเตทัสธากายาสเพนานัตตะวันนินมิทิมันต์สู้ติมันตัวันนาวันตัสัสินโมทัสมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงมะนางเ็นทูจะเทวาสหะนิจจะอาสมาจตุเวยมาจันาสุเปนสาเทวาจัธรามะปุราเกตตาสุริยะสุเปนสาเทวาสุริยมมะคุโุราเกตานะขตานิโุราเกตวะอาู มันทาวะราหกาวาสุนังวาสวเทสัตโภปาคาปุริทัตโททัศเสตทัสสถากายาสเพนะนัตตะวันนิโนอิทิมัตัวสุติมัตัววันนวันตวสัจจินโมถ้ามานาภิการรมุภิกขุนางสมิติงวะนางอาทาภูสัมภูเทวาชรามังคีสิขาริวะาริกะกะจโรชาจามุมาภูพานิพาสิโนวรุณาสัทธัมมาจอาจุตตาจาเนชะกาสุรียรุจิราอาคูอาคูวาสวาเนสิโนทัศเสตทัสสะถากายาสเพนะนัตตะวันนิโนอิทิมตัต สุติมันตวนามันตอวสัตสินโนมอท่ามานาพิกามงพิกผูก้นางสมิติงว่านางสามานามหาสามานามนุษะมนุษสุตมะคิดท่าปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาราคูหานโยเทวายเจจารโหตาวาสินโน ปารักขามหาปารัขาอาคูเทวายาสสิโนธาเสเตธัสสทากายาสเพนะนาตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันละวันโตสัสสิโนมรทมานาภิกามงคือนางสมิธิงว่านางสุกกกรุงหาอรุณาอาคูเวคาราซาสหโอทาตะคายาฮัฟกามห์คาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาห้ารักขาจามิสกาจายาสัสสิโนธาน้ายังอาคาปชุนโนโยทิซาเทวัสเตจธาเสเตธัสสทากายาสเพนะนาตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันละวันโตสัสสิโนมอธาณา นาภิกษุโมกขิคูนังสมิธิงวะนางเคมียาตุสิตายามากัตถกาจายัสสิโนสัมพิตะการามเสธาจตินามาจะอาสาวะนิมานารติโนอากูธาคูปะนิมิตาธสเซเทัสสทากายาสเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตสสิโนโมทามนาภิกษุโมกขิคูนังสมิธิงวะนางสัทเทเตเทวานิกายาสเพนานาตะวันนิโนนามนาวเยนาอคันทุงเยจันเยสาริซาสหะปวุทธะชาติมะขีราโอคัดินนามนาสวัง กักเขมโหข้าตรังนากธรรมจากธรรมะอสิตาติทธัมสุภามหามะคระมาโตจักรุตตาอิทิมัโตสหะสันนางกุมารติโสจัตโสภาค้าสามิถิงวะนังสหัสสะพัมหามารกานังมหาพัมหามาปิติตตฏฐิปุปะปันโนสุติมัตโตพิสมากายโยยัสสิโสทัเสถายสราอคุปเจกวัสวัตติโนเตสั้นจามรุตโตอาคาหิริโตปิริวาริโตเตจัตสพอภิกขัมเตสินเทเทเวสัพัมหามเก มาราเซนาภิกามีปัสษากันหาสมัธที่ยังเอถาคันหัธาพันธาถา ปราเคณภันนวมตุวสมันตาปริวาเดถามาวโมมุจิถกโคจินังอิติตาถามหฮังเซนองกันหาเสนังอัพเเฟสยปานินาตรมะหาจ่าสรังกตวานเพระวังยาธาปะวุสโคเมโกธนณายันโตสวิทุโกรตถาโสปจุทาวติสังหุทวสยามวเสตันจะสภังอภิญญายาวะกิตวานาจักภูมาตถาตวมันตเยสัทธาสาวเกศสเนระเตมาราเสนาอภิคันตาเตวิชานาตภิกาวะ เตตาอัตตปมากรุสุตวาโคธัสสะสาสนังวิตารเคหิปคามุงเนสงโรมัปปิอินทโยสัพเพวิหิตาสังฆามาภยติตายัสสิโนโมทันติสหํภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ